สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเด็กนะคะ สิทธิเด็กนะคะ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กทุกคนต้องได้รับครอบคลุมสิทธิ 4 ด้านได้แก่ สิทธิที่จะมีชีวิตรอด สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และสิทธิที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆนะคะ วันนี้นะคะครูตุ๊กมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิเด็กนะคะ มาฝากนะคะในคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะคะ เด็กๆลองศึกษาดูนะคะ และมาตอบคำถามในใบงานท้ายบทเรียนนะคะ
เด็กคือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เป็นผู้ที่ต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิด้านต่างๆ ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งประเทศไทยลงนามภาคยานุวัตรรับรองเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2535 นั่นหมายความว่ารัฐบาลมีพันธะผูกพันที่จะดำเนินการให้เด็กๆทุกคนในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ให้ได้รับสิทธิเท่าเทียมกันตามอนุสัญญา สิทธิเด็กที่ผู้ใหญ่ต้องรู้ อนุสัญญาทั้งหมด 54 ข้อ จะประกอบไปด้วยสาระสำคัญเรื่องสิทธิของเด็ก 4 ด้าน ได้แก่ สิทธิที่จะมีชีวิตรอด สิทธิในการพัฒนา สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง และสิทธิในการมีส่วนร่วม และตั้งอยู่บนหลักการไม่เลือกปฏิบัติ และถือประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นที่ตั้ง สิทธิขั้นพื้นฐานของเด็ก 4 ประการ 1. สิทธิที่จะมีชีวิตรอด ได้รับการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐาน มีสันติภาพและความปลอดภัย เริ่มตั้งแต่เมื่อแรกเกิด เด็กๆ มีสิทธิที่จะมีชีวิตรอด ได้รับการจดทะเบียนเกิด มีสิทธิที่จะมีชื่อ ได้สัญชาติ และได้รับการเลี้ยงดูจากบิดามารดาของตน ไม่ถูกแยกจากครอบครัว รวมทั้งได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสม โดยรัฐมีหน้าที่ประกันสิทธิเหล่านี้ และจัดหาบริการพื้นฐานต่างๆ เพื่อให้เด็กๆ ได้มีชีวิตรอด และเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นการสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานในยามเจ็บป่วย ในด้านโภชนาการก็ต้องมีอาหารที่ดี มีประโยชน์ที่เหมาะสำหรับเด็ก มีน้ำดื่มที่สะอาด ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุมชนที่สะอาด ตลอดจนโอกาสเข้าถึงการพัฒนาต่อไปในอนาคต 2. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา มีครอบครัวที่อบอุ่น ได้รับการศึกษาที่ดี และภาวะโภชนาการที่เหมาะสม เด็กในวันนี้คืออนาคตของชาติในวันข้างหน้า การศึกษาและพัฒนาการจึงเป็นอีกเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ เริ่มตั้งแต่ที่เด็กๆ จะต้องได้รับบริการพัฒนาปฐมวัย และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ได้รับข้อมูลข่าวสารจากสื่อที่หลากหลาย โดยมีพ่อแม่เป็นผู้คอยช่วยแนะนำ ขณะที่เด็กที่มีความจำเป็นพิเศษ เช่น เด็กพิการก็ต้องได้รับการดูแลให้มีชีวิตที่ปกติสุข ได้รับโอกาสพัฒนาและการศึกษาที่เหมาะสม ให้ความสามารถเติบโตพึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ตลอดจนมีส่วนร่วมในชุมชน สิทธิด้านการพัฒนานี้ยังหมายรวมถึงการต่อยอดไปสู่ทักษะเฉพาะต่างๆ การพัฒนาความสามารถทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ที่จะทำให้เด็กๆได้ก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสและมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคต 3. สิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองให้รอดพ้นจากการทำร้ายการล่วงละเมิดการละเลยการนำไปขายการใช้แรงงานเด็กและการแสวงประโยชน์โดยมิชอบในรูปแบบอื่นๆเมื่อเด็กๆได้เกิดและรอดชีวิตมาแล้วสิ่งต่อมาที่พวกเขาควรได้รับคือการปกป้องคุ้มครองคือได้รับความคุ้มครองจากการใช้ความรุนแรงทั้งร่างกายและจิตใจและยังรวมไปถึงการคุ้มครองจากการใช้แรงงานผิดกฎหมายการทำงานอันตรายหรือขัดขวางการศึกษาในเรื่องสารเสพติดก็เช่นกันเด็กๆจะต้องได้รับการคุ้มครองจากสารอันตรายสารมีพิษและสิ่งเสพติดต่างๆอีกหนึ่งการให้ความคุ้มครองที่สำคัญยิ่งก็คือคุ้มครองจากการค้ามนุษย์การขายและการลักพาเด็กการล่วงละเมิดทางเพศและการแสวงประโยชน์กับเด็กในทุกรูปแบบโดยรัฐจะมีหน้าที่ต้องฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจกลับคืนสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี 4. สิทธิในการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นแสดงออกการมีผู้รับฟังและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบกับตนเองเด็กๆก็คือสมาชิกคนหนึ่งในสังคมที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มตัวทั้งการแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีหรือเข้ามามีบทบาทในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะกับเรื่องที่ส่งผลกระทบหรือมีส่วนโดยตรงกับตัวเด็กและเยาวชนเองโดยความคิดเห็นดังกล่าวของเด็กจะต้องได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังตามสมควรแก่อายุและวุฒิภาวะของเด็กคนนั้น
ขอบคุณสื่อจาก DLIT Classroom นะคะ ตอนนี้มาถึงภารกิจนะคะที่เด็กต้องทำนะคะ เมื่อได้รับความรู้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องรู้ว่าสิทธิเด็กทั้งหมด 4 ด้านนะคะ ได้แก่ด้านอะไรบ้างให้เด็กๆตอบลงมาในแผนผังความคิดได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ